สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม FC ทุกๆคนนะครับแล้วก็กราบสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวนะครับทุกๆคนด้วยนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิป รับชมแนวทางทุกๆแนวทางนะครับผมก็เห็นยอดไลค์ยอดวิวแล้วนะครับเห็นคอมเมนต์แล้วนะครับก็ บ่าวหลองนะครับก็มีกำลังใจนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆขอบคุณจากใจนะครับผม ครับผมสลับ แนวทางนะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับผมตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับรับชมแล้วนะครับตัวเลขถูกใจนะครับค่อยตามนะครับรับชมแล้ว ตัวเลขไม่ถูกใจนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับพี่ๆไม่ว่ากันเนาะนะครับผม ก็สำหรับแนวทางในสูตรนี้นะครับพี่ๆถือว่าถามว่าเดินดีไหม ถ้านับในเลขชุด6ตัวด้วยน่าจะไม่5งวดก็6งวดติดแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดผมจำได้ตั้งแต่งวด17นะครับ1771หรือเปล่าไอ้นั่นเป็นเลข ชุด6ตัวนะครับแล้วก็มาเรื่อยๆ04 05แล้วก็95แล้วก็อะไรอีกน่าจะมา ไม่5งวดก็6งวดนะครับพี่ลองไปย้อนรับชมดูได้สลับสูตรนี้นะครับ สลับสูตรนี้นะครับผม ก็ถือว่าเดินดีมากนะครับผม นะครับ ก็ถือว่าเดินดีเนาะนะครับไม่มาตัวเน้นก็มา ในชุด ที่ให้ไปนะครับผม ก็สลับแนวทางนะครับของในงวดที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับชมผลก่อนเนาะในงวดที่แล้วก็ผมให้เด่น9เด่น4วิ่งรูดที่4 9นี้หลุดนะครับมาแค่เด่น4วิ่งรูดที่4นะครับ4ก็มาเข้าในเลขล่างนะครับชุด4ตัวนะครับ ถ้าจะนับนะครับถ้าจะนับก็คือเข้าทั้งเลขล่างชุด6ตัวแล้วก็4ตัวนะครับเรา04 40นะครับผมไม่ได้จับ40ให้เสียดายมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครเอาไปวิ่งรูดนะครับถ้าพี่น้องทางสปป.ลาวเอาไปวิ่งรูดก็จะมีโชคใน4004ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเนาะเด้งบนเด้งล่างดีกว่าเด้งล่าง2เด้งนะครับเนาะ4ล่างเด้งๆนะครับผม ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ เอาตัวเลขไปเป็นแนวทางนะครับโอ้พูดผิดพูดถึงนะครับ บ่ว่ากันเนาะนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผมในงวดนี้นะครับในงวดนี้นะครับก็อยากให้พี่ๆ FC นะครับ ลองพิจารณาดีๆนะครับพี่ๆมันเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับผมมันเข้ามาหลายงวดแล้วไม่ใช่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มั่นใจนะครับก็คือไม่อยากให้พี่ๆ ใช้ความมั่นใจนะครับเนาะกลัวเสียกำลังกันนะครับผม ก็ตัวเลขทุกตัวเนาะนะครับดูชื่นชอบค่อยตามนะครับ สำหรับ ในงวดนี้ผมให้เด่นไปที่นะครับ ผมให้เด่นไปที่ 0 แล้วก็ 5 นะครับ เด่น 0 เด่น 5 ถามว่าผมชอบพอๆกันนะครับพี่ๆว่า 2 ตัวนี้น่าจะยังอยู่ ในงวดที่แล้ว 5 ไม่มาแต่ 0 มา ผมยังให้ 0 นะครับนะเอาวิ่งรูดที่ 0 นะครับ ถ้าใครไม่ชอบ 0 นะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาเลข 5 ได้นะครับ นะครับผม สำหรับสายวิ่งรูดนะครับ ผมให้ไปที่ 0 นะครับ ในสูตร 2 เม็ดงวดนี้นะครับ ถูกอกถูกใจกันหรือเปล่าเนาะนะครับผม สำหรับจับคู่นะครับเด่น 5 นะครับ ก็จะมี 52 54 57แล้วก็58นะครับผม52 54 57 58นะครับ ถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับ ก็ลองเอาตัวเด่นของผมเนาะเอาตัวเด่นของผมเนี่ยไปจับคู่กับของพี่ๆ FC ก็ได้นะครับเนาะอย่างพี่ๆ FC ชอบตัวไหนก็เอาตัวเด่นผมเนี่ยไปจับคู่ได้นะครับ สำหรับเด่น0นะครับ เด่น0วิ่งรูดที่0จับคู่เด่นก็จะมี 01 02 05แล้วก็07นะครับพี่ๆ01 02 05 07นะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่7นะครับพี่ๆผมให้ไปที่7นะครับ ก็จะเป็น752 701นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับในงวดนี้ขอแถมนะครับขอแถมได้ไหมนะครับ ขอแถมได้ไหมนะครับสำหรับพี่ๆสายเบิ้ลดีกว่า เนาะสายเบิ้ลผมให้ไปที่00แล้วก็55นะครับอันนี้คือใครชอบเบิ้ลนะครับใครชอบเบิ้ลนะครับ ก็เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาตัวไหนนะครับเนาะนะครับก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพี่ๆ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ส่วนที่จะเน้นให้ นะครับเดี๋ยวนะครับหาปากกาก่อน ปากกาหาย ส่วนที่จะเน้นให้นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้ ผมชอบ52ครับผมชอบ52นะครับ52 57ลืมจับ51ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ51ก็ชอบอยู่ แต่ว่าผมเลือกเอา57แล้วนะครับ แล้วก็05 7กับ1 7กับ1ผมให้ไปที่01นะครับ ส่วน3ตัว3ตัวที่ผมชอบนะครับ ก็นี่เลยเนาะ701นะครับในงวดนี้ผมให้แค่2ชุดนะครับผมให้แค่2ชุดนะครับโอ้ยพูดผิดพูดถูกนะครับ PPFC เนาะนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าใครชอบเบิ้ลนะครับถ้าใครชอบเบิ้ลก็ตามได้นะครับสายเบิ้ลนะครับถ้าใครไม่ชอบก็ประมาณนี้เลยนะครับลองเอา ตัวเด่นที่ผมให้นะครับเนาะ ลองไปพิจารณาดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ถูกอกถูกใจนะครับก็รอในรุ่นโค้งสุดท้ายได้นะครับเนาะเผื่อว่ามีตัวเลือกอื่นนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ ก็ฝากไว้นะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับอย่างที่บอกนะครับย้ำตลอดนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับขอให้มีโชคลาภอีกนะครับขอให้ ปังๆเนาะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมย้ำนะครับพี่ๆไม่ต้องตามตัวที่ผมเน้นให้ก็ได้นะครับเอา ตัวอื่นพิจารณาก็ได้นะครับเนาะนะครับ ผมรับชมเนี่ยเหมือนมี8คู่เนี่ยพี่ๆชอบคู่ไหนก็ ลองพิจารณาคู่นั้นนะครับไม่ต้องตามที่ผมเน้นให้นะครับเดี๋ยวจะเสียใจนะครับผม <laughs> นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ พูดมากแล้วนะครับขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆ FC นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ